ครับ เอ เอฟ ซี ครู Ratwadee นะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่งานเกษตรอิสานใต้เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมในส่วนของที่เป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะครับ นะครับ พวกนกพวก หนูอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ เช่นเคยเราก็ต้องมาที่จุดเช็คอินนะครับ ซึ่งเขามีหลายมุมนะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับ สำหรับผู้มาเที่ยวชมงานแล้วก็หลังจากเดินเที่ยวซื้อของซื้อ สัตว์เล็กสัตว์น้อย ต้นไม้แล้วนะครับ ก็สามารถมาเช็คอินได้ แล้วก็มาถึงตรงจุดที่ว่าแสดงสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ เข้ามาก็เจอไก่กันเลย
อันนี้เป็นพันธุ์ไก่นะครับ
ครับพันไข่นะครับ
มีให้มีไก่พันธุ์ไข่มีให้อาหารด้วยครับ
มี ซื้ออาหารให้ด้วย
ยี่สิบบาท
ได้ด้วย
ให้อาหาร อันนี้พันพันไข่เนาะครับเนาะ อืมไก่พันธุ์ไข่นะครับ
ครับนี่แม่พันธุ์
เป็นตัวแม่พันธุ์ตัวละสามร้อยห้าสิบบาท
ตัวนี้เป็นหมูหมูเล็กนะครับ หมูเล็กอ่าหมูพื้นเมืองประมาณนั้นนะครับ ที่ใช้ที่เขานำไปใช้เป็นหมูหันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้แหละครับพันธุ์นี้
น่ารักน่ารักเลยครับ
อันนี้นกนกอะไรเนี่ยนกหงส์หยกนะครับ คือเราจะไปอย่างรวดเร็วเพราะเราจะไปหลายที่นะครับ
กระต่ายน้อยกระต่ายน้อย
กระต่ายน้อยก็สวยงามน่ารักก็ขายนะครับ
อ้าวดูหูกระต่าย
ขายแม่พันธุ์ขายตัวด้วยนะครับ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ครับก็สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ อันนี้เป็นหนูหนูตะเภานะครับ
อันนั้นเป็นหนูหนูน้อยเนาะ หมูป่ะครับเนี่ย เป็นหมูโอ้อันนี้กระต่าย ตาย
นี่ก็เป็นเป็นหนูอีกพันหนึ่งนะครับ ก็น่ารักนะครับสำหรับคนรักสัตว์ก็ สามารถที่จะนำไปเลี้ยงได้นะครับ
นะครับมาดูแพะดูแพะ
ตรงนี้ก็เป็นเป็นกิจกรรม
กินนมกินนมโอ้ยบ่หันหน้ามาเลย
เอานมให้แพะนะครับ แพะดื่มก็ขวดละยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ เด็กๆจะชอบนะครับ สนุกสนานเลยนะครับ ตรงจุดนี้
โอ้เนาะ
ก็ได้ได้ยินเสียงเด็กเจี๊ยวๆเลยนะครับ อันนี้กระต่ายนะนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ ใครชอบเลี้ยงกระต่าย ตรงนี้ก็จะเป็นพวก แพะนะครับ จุดแสดงแพะนะครับ แล้วก็ให้ หญ้านะครับ แล้วก็กิจกรรมสำหรับเด็กๆที่ชื่นชอบอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือขี่ม้าชมสวนนะครับ ซึ่งจะได้นำเสนอในคลิป ถัดๆไปนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจช่องครู Ratwadee ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ